บักน้อยๆสุดแดงๆนี่พระเจ้าจะมาฟ้อนดีแต่แม่ คือกันบ่แม่เหมาะกันบ่คู่นี่เข้ากันได้อยู่เนาะแม่เนาะเขาบ่ได้กะสิกุ้มยัดคือเก่าล่ะเนาะแม่เอ้าบัดนี้เกี่ยวจักหน่อยแน่เด้อป๋าชุดแดงบุ้ย ของ
คอยกับลูกเก๊กคือกันเด่น
เดี๋ยวแซ่หยังล่ะนี่
แส่นี่
แซ่นี่กาซีแน่
อย่าไปเปียกลับไหมล่ะเนาะ
เอาตีห้องคอยกะมีธุรกิจคือกันเด้อแม่เด้อเปิดห้างทองธรรมดาล่ะเนาะลูกเจ๊กเขาเปิดห้างทอง
โอ้ยุใสเปิดยุใส
อยู่บุรีรัมย์นี่ละอยู่บุรีรัมย์อยู่ในเมืองนี่แม่
โอ้ชื่อร้านมาไหนฮะขอยไป
ห้างทองหลีเกี่ยวหวดปะนะ
ห่างท่องหลีเกี้ยวหวด
แมน
โอ้อยู่ กัดซื้อไข่กันกับห่างท่องเอาข่อยต้น
ที่ห้างทองเอาเจ้าวัดจังไดดุน
เปิดอยู่ทางอำเภอเปียหน่อยนั่น
ที่
อันร้านท่องเอาข่อยนั่นชื่อว่าหลีขอหวด
หลีก่อหวดลวดก่อหี
เนี่ยเปียกลับมันเป็นภาษาจีน
โอ้ภาษาจีนเนาะแม่เนาะ ไปบัดนี้เกี่ยวจักน้อยหมอแค้น เมียนมันละเนาะแม่เนาะบักน้อยๆนี่ เป็นตะสู่เขาได้บ่แม่เขามาจกไว้เถอะบัดนี้ แกไม่รอดแน่ ไอ้คนหนองสองห้อง เอาหันนี่พอตะเหลียวเห็นหน้าละเข้ามาเปิ่นเวินนางนั้นเด้อนางนี่คิดอยากเกินกว่าพี่เสียบ่ขานโอ้นอบ้านตั้งบ้านทางทองเที่ยวกดเลียใจเด้นอคนมาสั่งผู้งามป่านนี้เดี่ยวเบิงสีสันนายนี่ปันทองทางแทงหน้านั่นเด้อหน้าบ่ได้บอกแปลงนวลนี่กะใจแม่นไผ่นอสิมาเป็นกูเมืองแฝงไผ่ที่แง่งเพียงฝากแข็งมียามห่อนโคทอนความห่อนเนาในไข่หุ่มอกระทมปวงบ้านมาเห็นเจ้าแต่ละยามหนาวมาเป็นยามยาม หนาว หนาวเนาะแม่เนาะแต่ผู้ยกข้างล่างยังหัวหน้าหัวหลังอยู่ผู้ยกตั้งงานมันก็หนาวนั่นแหล้ว หนาวมาเปลี่ยนยาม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 จนสะเมนไปทั้งตัวจนทั้งงานจิตใจเก่งกังคำสั้นจนจิตใจไหววันวางวางเวเวเป็นหนหนนี่หนาวหนาวอ่อนหอนโทษเถอะข้าเจ้าหล่อนนาจาคนดีก็ปรึกษาป้าที่มาเห็นกันไหมบ่แม่นโจทย์แม่นไล่ถามข่าวเขากันพี่ก็ทำข้าวฉันฉันก็ทำข้าวพี่บ้านเกิดเมืองนอนกับทางน้ำมาก่อนเสือใส่ลายลองทำกันไปในซองหลักธรรมดาพี่หมอลำนี่มีพันลายาหรือยังเป็นโสดขออภัยเด้อโทษถามต่อส้มส้นลูกได้แล้วจะคนใส่หิงน้อยใหญ่ท่านเลียนลำแล้วไปทางพ่อก่อแน่นกะให้พี่สันแดงบอกเป็นคอคอถามย่อย่อบ้านเกิดเมืองนอนขึ้นตำบลอำเภอซื้อใดไข่แจงจากว่าแรงเว้นมือคือกันกับพี่บอทำให้นอปลูกฝ่ายฝนฟ้าจังใด บ้านของพี่นั่นใดไก่ห้างอำเภอจากกี่โลสายเมตรระวังทางเที่ยวใดในวันนี้พี่ได้ลงมาลำเดินกับปีนหรือมาขี่ยนยานรอเอาเด้อพี่เอาเด้อพี่เอาหมอแค้นเป็นเพื่อนลงเฮือนหย่ายางว่าวให้นางทราบเรื่องอย่าถามขอมาถามอย่าถามขอบันทาม จบไปนะอีแม่เนาะเป็นการเกี่ยวกันถามกันถามข่าวกันธรรมดาคนนอกพอกันต้องถามกันตัวอภินันท์คนสลาพอกันถามอายุแม่นบ่เท่าแม่แม่ม่านถามกันพ่อกันเนี่ย ปันใดสิออกปันใดสิคอดพระพ่อกันถามพรรษาได้คุณนายแม่บัดนี้สิเอาลูกเอาผัวเอาเมียก็ต้องถามกันคุยกันก่อนได้แม่จังเอาได้เนาะแม่เนาะบ่แม่นว่าเห็นเขาผู้ดีละสิขลาดคุบบับอันนี้มันอยู่น้ำกันบ่โดนเนาะแม่เนาะข้าวเดียวก็ต้องห่างยาปะ โลโลโล ไอ้ยา
เจ้าอย่าไปกำกดมันเจ้ากำหัวมันสิ
กำหัวมัน
ไม่ เจ้ากำกดมันเบาดังไว้เจ้ากำหัวมันแต่
แบบร็อกร็อก โอ้มันเป็นแบบนี้ลักษณะมันเนาะแม่เนาะ
กำกับกำเธอเนี่ยรูปมันสยิว
หนีนะอย่ามากวนสมาธิเขาจะล่ำ อยากได้ผัวหาเอาผู้จังไดแม่ นี่หาเอาผู้น้อยๆจ้อยๆตาละกลอกจักน้อย สีคือลิงดอกแม่ สีคือเรื่องเฮ็ดพอลอลุบพอลอลุบดอกตามันน่ะนะหูตั้งเติงบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาอ้าวกินไปก้อนสัน ที่จะได้เราจะได้มาดีแต่บัดนี้อีหยังนี่
ไปกินบ่เปลี่ยนดิ
โอ้ยหน่อยจะมาให้หมอนลำไฟยังกินจังได กินเบียร์บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้แม่
มันไปหยังอ่ะ
หมอยสิแตกไปนี่กินเบียร์บ่ได้ คันเราคืออยู่จอกหนึ่งละหูสันสองลอง จอกสองละหูสันทีลีจอกสามจอกสี่เห็นหีเมียว่าแมนแวน สิซิใหม่เด้อพี่เด้อ ว้าว เบียร์ฟรีอร่อยจริง ไอ้มาเอา คอยเปิดงานไหนแล้วที่เหลือเจ้าเมียนเด้อพี่เด้อบ่แม่นเงียนกินตรงนี้ล่ะซิมซื่อๆกินหลายบ่ได้เป็นกระเพาะ กระเพาะสิทะลุเนาะแม่เนาะมันปัวยากกินนี่กินฟรีอยู่แต่ปัวนี่30,000เด้อเดี๋ยวนี้ บัดนี้หาเอาผัวหาเอาจังสี่เนาะแม่เนาะจังคำจังคูนจังอยู่น้ำกันได้โดนผัวผ้าหางผ้ามีเด้อดิแม่มันสิใส่ท้องสีหลายๆดอก มันเป็นตะปน บัดนี้หาเอาเมียหาผู้จังไดอภินันท์ ให้เอาคนหัวหยองเด้อ
เอาคนหัวหยอง
เอาคนหัวหยองมันมีประโยชน์เด้อคุณนายแม่เป็นอย่างเจ้าว่าจังสันว่าตีแม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพฟังเด้อแม่เด้อยายกันนั่งปานเห็ดเด้อบัดนี้แม่เจ้าภาพก็ได้ ย้ำอยากกินกุ้งเนี่ยบ่ต้องหาเอาเองยากเลยแม่ จับผู้หญิงหัวหยองนี่ล่ะจุ่มลงน้ำเลยอยากกินตัวใดก็เก็บเอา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 
โอ้เตี้ย โอ้คือดีเดียวว่ะ
มีประโยชน์หลายอย่าง อยากกินกุ้งบ่ต้องเอาหาวิ่ง จับผู้หญิงหัวยองว่าแกงลงในน้ำย่านแต่หามกันขึ้นเอาหัวดอกมาสัน ผู้ฟังเอ้ย แม่จ๋าแต่หมอยหัวกะซ้ำนี้แต่หมอยหัวกะซ้ำนี้หมอยหีนั่นสิซ้ำใดผู้ฟังเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนานั่นละนา เอากินในเมียเจ้าแน่ เมียเจ้าเอามาให้ อ้าวยกไก่เล่าจักหน่อยแน่
โอ้ยขิวขิวขิว
เกี่ยวยังได้นี่
ขิวเรา
เราตีนี่ใส่นี่อ้าวมาแม่น้ำปานะ เอาอีกแล้วตี ว่างันกินเบียร์ไปแล้ว ว้า ดอกนี่สิบ่หีเหม็นตีเอีย พี่นาง ตีมาคืออาจารย์จรุ่นแต่นี่แหม่ <laughs> จิเตยอยู่อายได้เวลาแล้วข่อยเมาแล้วบัดนี้ ระวังเด้อมารับไฟใต้มารับไฟยิ่งถนัดขวาเด้ ทมน้ำไหลทมออกปากจากปากถือไผกระสร้างหัวมันเถาะ บัดนี้ยาวบักลาหมอแค่นเอาไป บัดเนี่ยจันเมื่อกวางเตรียมตัวเด้อค่ะเด้อ สีสันหนาเวทีเนาะแม่เนาะผู้ลังคนเนี่ยจะว่า มันเว้าดูอันนี้บ่ได้เอิ้นว่าเว้าอันนี้เอิ้นว่าเป็นหีหันหนาเวทีเนาะแม่เนาะ สีสัน ไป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  ดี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 เจวู้
ว่าแม่นอยู่งานหิวป่ะ
เอาดีเจเนาะ เอาหันนี่นี่ก็เอาซ้ำนั้นซ้ำนั่นละสหกรนอนอะไรอันที่ไม่ก่อนหลังละผู้ฟังมันเยอะละเดินไปนาลีลากายางเดินไปนาลีลากายางเอาละเนาะเอาละเนาะบาดนี้ บาดนี่ละฟังมันบอนเอินโอยนันนาพ่อเมื่อสุริโยไผ่กินง่ายเด็ดแก่ตาเว้นนั่นมาละเทเตียงกว่าละลำนั่นดวนเอินว่าเลี้ยวโยกว่าละโยกว่าละโยกว่าละโยกยางเงินเดินสร้างลงตากันลายาใช้ขวัญอยู่ดีเด้อเจ้าสิได้แย่งขวัญเข้าเขาหลวงคัตมาดย้อนลายญาติไก่คอยหอมเอวน้อยนึงนั่นละก็เหลียวกลางนั่นน้อยนึงนั่นละก็เหลียวกลางนี่ละตวนที่ดีจัดบ่ลำวัดเลี้ยวลัดหลวงไปไว้เลี้ยวเอามาคือพอหลัดแต่บัดนี้ พอหลัดลำกับแม่นัน บ่ลำบัดเลี้ยวลัดลวงไปไว้เลี้ยวหนงน้อยนั่นล่ะไปเที่ยวเห็นของกระสูงสันหลันงอนวนเอ้ยยายเอ้ยเอาไป